น สิพาเบิ่ง วงกบทุกคน เฮ็ดวงกบ ง่ายๆจ้ะ ของน้าบ่าว ของบ่าววี ก็สิประมาณนี้เนาะ วงหนึ่งเท่าไดนี่
3 ล้านปลาย
โอ้ ราคาดีเนาะ ได้วงหนึ่ง 3 ล้านปลาย เดือนหนึ่งถืกจักวงนี่ ถ้าเขามาสั่งแล้วเฮ็ดได้นี่
เดือนหนึ่ง
โอ้ สำเร็จเดือนหนึ่งอยากเข้า 20 วงทุกคน ของบ่าววี รายได้หลักประจำบ้าน <laughs> เนาะ เฮ็ดวงกลมเนาะนี่
เป็นวงกลมใหญ่เด้
ช่าง งามเนาะ แบบวงกลมเนาะ หากส่วนหลายเขาก็มักเฮ็ดเหลี่ยม คือบ่เฮ็ดกลมเนาะ กลมงาม
นี่ของลูกน้องเสียกำไรนี่ บักเบิ่ม
เออ ของลาวกงหั่นบ่ งามเลย ไม้ก็หนาใหญ่ดีเนาะ
น้องชายมันออกแบบบัก นั่นคือเฮ็ดงานเฮ็ดการมันเสียกำไรกัน แบบที่ไรเนี่ยนะ น้องมันเป็น อ้ายมันเป็นฮองประธาน ฮองเกสรบ่
โอ้ เฮือนเขาอยู่ในนี่ปะ
เอ้ เฮือนใหม่เขาแปลว่า
หลังใหญ่แท้ เฮือนผู้ใดสลังนี่
กำลังเฮ็ดใหม่สองชั้น
ป้าที่โทษ งามเนาะ มันสิเป็นวงแบบนี้เนาะ ประตูน้อยนี่ งามเนาะ ประตูนี่ก็หนาอีหลี
เห็นบ่เกตแมทเบิ่ง แมทแดงๆ คือ
อ้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกคน.